สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่หมอดีมเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณพีทนะฮะโอ้โหเป็น VIP มากๆเลยนะฮะก็โดยทั่วไปแล้วนะหลายคนก็จะมีคำถามว่าเอ้ยคุณหมอดีมถ้าเป็นจมูกผู้ชายเนี่ยต้องออกมาประมาณทรงไหนเพราะว่าเห็นแต่คุณหมอดีมเนี่ยนะครับพี่หมอดีมเนี่ยทำแต่ทรงจมูกผู้หญิงนะครับจริงๆจมูกผู้ชายเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจมูกผู้ชายอ่ะมักจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้างนะครับแต่เคสของคุณพีทเนี่ยถือว่าปัญหาโครงสร้างเนี่ยไม่มีนะฮะดังนั้นเลยเลือกใช้เทคนิคการผ่าตัดแบบแผลเล็กซ่อนแผลด้านในได้นะครับอันนี้จะเป็นการหลังทำทันทีนะครับนะการผ่าตัดหลังทำทันทีนะจะสังเกตเห็นมีอาการบวมอยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะมีลักษณะความตึงนะฮะแต่สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าองศาทุกอย่างเนี่ยดูเข้ารูปเข้าทรงใบหน้ามากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาเทียบกับภาพก่อนผ่าตัดสักเล็กน้อยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ฮะอันนี้คือทรงจมูกเดิมของคุณพีทนะครับ เนี่ยตรงบริเวณตรงสันจมูกนะตรงกลางเนี่ยนะครับจะมีลักษณะกระดูกที่นูนขึ้นมานะครับกระดูกตรงจุดนี้เราเรียกว่ากระดูกฮัมนะครับ HUMP นะฮัมที่แปลว่าความนูนนะครับหรือว่าถ้าเราเวลาเราไปโรงแรมไปห้างสรรพสินค้าน่ะหรือว่าไปที่ชุมชนน่ะเวลาเราขับรถไปอ่ะจะสังเกตเห็นเหมือนเป็นหลังเต่านึกออกไหมตรงนี้แหละครับเหมือนกันนะครับจุดตรงนี้ครับคุณหมอมันเกิดจากอะไรบ้างจริงๆมันเกิดจากได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับสาเหตุแรกก็อาจจะเกิดจากว่าทำพันธุกรรมนะครับพันธุกรรมนะสาเหตุที่2อุบัติเหตุก็มีได้เหมือนกันนะครับอุบัติเหตุนะสาเหตุที่3ไม่รู้สาเหตุแน่ชัดนะครับ3สาเหตุเนี่ยนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกระดูกฮัมนูนๆขึ้นมาได้กระดูกฮัมนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยครับถ้าเราจัดการไม่ดีพอเวลาเราเสริมจมูกด้วยซิลิโคนไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดจุดหมุนเหมือนเป็นม้าโยกอะนะครับซิลิโคนจะมีการแกว่งไปแกว่งมาไม่ได้รูปนะครับแล้วก็ได้องศาที่ไม่สวยละมุนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ครับหน้าตรง นี่คือหน้าตรงของคุณพีทนะครับเวลาเราจะประเมินนะครับจมูกนะครับแล้วก็ประเมินใบหน้าเนี่ยนะครับการประเมินหน้าตรงด้านข้างเนี่ยคือโปรไฟล์ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับของคุณพีทเนี่ยถ้าเรามองนะครับจะเห็นได้ว่าจมูกของคุณพีทเนี่ยไม่ได้สั้นนะเป็นจมูกที่ค่อนข้างพอดีเลยแหละฮะพอดีพอเหมาะเลยเวลาเราจะวัดความยาวจมูกเราจะวัดตั้งแต่ตรงโคนนะครับไปถึงตรงปลายจมูกนะซึ่งจมูกของคุณพีทเนี่ยจะมีความยาวประมาณสัก 5.5 เซนติเมตรนะครับหรือ 55 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับซึ่งเป็นจมูกที่ไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่สั้นจนเกินไปนะครับถือว่าเป็นทรงจมูกที่เวลาขึ้นทรงแล้วเนี่ยขึ้นทรงได้ออกมาดูสวยแล้วก็หล่ออย่างแน่นอนนะครับนะแต่ทีนี้ครับปัญหาของคุณพีทเนี่ยที่เราเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าพอดูหน้าตรงเนี่ยแกนจมูกก็ตรงดีนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นชัดก็คือฐานจมูกเนี่ยจะมีความกว้างระดับหนึ่งเลยนะครับกว้างประมาณ 18 มิลลิเมตรได้ถือว่าเป็นความกว้างค่อนข้างเยอะครับถ้าเคสนี้ไม่มีการต่อกระดูกลดขนาดฐานจมูกไปนะครับเวลามองหน้าตรงอ่ะทรงจมูกมันสวยด้านข้างแต่หน้าตรงจะขาดมิติไปนะฮะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะลดขนาดฐานจมูกจาก 18 มิลลิเมตรนะครับเป็น 12 มิลลิเมตรนะครับเคสนี้เราจะมีเรื่องการ ลดขนาดฐานจมูกด้วยการต่อกระดูกจากแผลด้านในไม่ทิ้งแผลผ่าตัดด้านนอกนะครับแล้วก็มีการตะไบกระดูกนะครับกระดูกค้ำที่มันนูนๆขึ้นแล้วก็มีการ balance กระดูกทั้งสองข้างให้มีความสมดุลมากขึ้นมีความละมุนกลมกล่อมมากกว่าเดิมนะครับส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมีเทคนิคเพิ่มเติมเล็กน้อยครับนะฮะเล็กน้อยนะเทคนิคตรงเนี้ยเราเรียกว่าเทคนิคการเย็บกระดูกอ่อนตรงปลายจมูกนะโดยทั่วไปแล้วอะครับเวลาเรามองมุมเสยนะครับหรือมุมเงยไปทางรูจมูกเนี่ยนะครับหลายคนก็ไม่เคยสงสัยเหมือนกันว่าใบหน้าของเราเป็นยังไงอันนี้คือใบหน้าของคนเราปกติเลยนะดูนะฮะ บริเวณตรงกรามเนี่ยนะครับหรือ mandible เนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะมีความสูงต่ำไม่เท่ากันอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับอย่าให้ใครมาหลอกเราได้ว่าเอ๊ะกรามสองข้างไม่เท่ากันกระดูกโหนกแก้มสองข้างไม่เท่ากันต้องทำการผ่าตัดต้องทำการนู่นนี่นั่นทำให้เราเสียตังค์เจ็บตัวด้วยอันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ผิดข้อมูลที่ถูกต้องคือลักษณะโครงสร้างใบหน้าของคนเราสองข้างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคุณพีทเห็นไหม สังเกตว่ากระดูกเนี่ยกระดูกบริเวณขากรรไกรเนี่ยฝั่งเนี่ยจะสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็โหนกแก้มฝั่งเนี่ยสูงกว่าอีกฝั่งหนึ่งด้วยทีนี้เราไปซูมกันนิดนึงตรงรูจมูกนิดนึงนะฮะรูจมูกเนี่ยเป็นจุดที่เราค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าคนไข้มักจะไม่สังเกตนะครับแต่หลังทำอาจจะมีความกังวลได้สูงนะครับแล้วเราจะไปดูกันนิดนึงวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรูจมูกคนเราเนาะรูจมูกคนเราทั้งสองข้างเนี่ยมันจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะฮะซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะรูจมูกเนี่ยนะครับนี่ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นลักษณะที่รีเล็กกว่าอีกฝั่งจะกลมกว่านะครับโดยทั่วไปแล้วปีกจมูกสองข้างก็ไม่เท่ากันอีกอันเนี้ยจริงๆเป็นเสน่ห์นะครับของความเป็นมนุษย์เราเนี่ยแหละที่พระเจ้าออกแบบดีไซน์มานะฮะจะสังเกตว่าปีกจมูกฝั่งเนี้ยจะดูเฉียงอีกฝั่งนึงจะดูตั้งกว่านะครับลักษณะองศาอย่างนี้เป็นเรื่องปกติยังไม่จำเป็นที่ต้องตัดปีกจมูกอะไรนะฮะวันนี้ครับพี่หมอจะทำการเย็บกระดูกอ่อนตรงปลายจมูกนะครับกระดูกอ่อนตรงปลายจมูกเราอ่ะจะมีด้วยกันสองข้างนะครับซึ่งเราจะเอาสองข้างเนี่ยมาติดกัน ผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ปีกจมูกเนี่ยดูเล็กลงนะครับแล้วก็ปลายจมูกเนี่ยมีความละมุนสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะจะได้ทั้งปลายจมูกที่ดูพุ่งละมุนปีกจมูกที่ดูเล็กลงนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดปีกแล้วก็เกิดหยดน้ำเล็กน้อยที่ทำให้องศาจมูกเนี่ยมันดูสวยละมุนตามากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้คือหน้าตรงนะครับหน้าตรงเป็นอย่างนี้นะหน้าตรงด้านข้างครับด้านข้างนะฮะด้านข้างประมาณนี้นะครับด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้มาดูกันนะครับว่าหลังทำที่เป็นอย่างไรบ้างมีคำถามจากทางบ้านบอกว่าหลังทำออกกำลังกายได้ไหมออกได้นะครับออกเบาๆได้นะครับอย่างเช่นโยคะแต่ถ้าออกเป็น cardio เลยอ่ะไม่แนะนำเพราะว่าการออกแบบ cardio เนี่ยทำให้เหงื่อออกเยอะพอเหงื่อออกเยอะแล้วเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้แผลเนาะนะครับเปียกได้อ่ะแผลแฉะได้นะครับแล้วบางทีเผลอล้างหน้าปุ๊บโอ้โหน้ำประปาเราสะอาดไหมฮะประเทศไทยนะฮะน้ำประปาสะอาดมากเลยนะครับอันนี้พูดตรงกันข้ามนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าน้ำมันเข้าแผลไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดการอักเสบของแผลแล้วก็จมูกได้นะครับนะ before after นะเห็นไหมครับจะสังเกตว่า ลักษณะรูปทรงจมูกเนี่ยนะครับพี่หมอทำการจัดการให้ดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็ได้องศาที่ดูละมุนตามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ทำให้หน้าของคุณพีทเนี่ยนะครับมีออร่ามากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นไปตามเห็นไหมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะองศาเนี่ยจะสังเกตว่าตรงโคนจมูกเนี่ยนะครับเราทำเป็นมุม 120 องศานะครับเราเรียกว่ามุม frontonasal angle นะส่วนตรงปลายจมูกเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีความพุ่งละมุนแล้วก็มีหยดน้ำด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปลายจมูกเดิมของคุณพีทเนี่ยจะมีความ อ้วนและกว้างเล็กน้อยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับพี่หมอทำการตะไบกระดูกนะแล้วก็มีการตอกกระดูกด้วยเพื่อทำให้ฐานจมูกของเขาเนี่ยมีความเล็กลงแล้วก็ดูสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับซิลิโคนที่เราใช้เป็นซิลิโคนตัวท็อปนะครับที่สามารถอยู่ร่างกายเราได้ตลอดชีวิตนะฮะแล้วก็ไม่เป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะครับซึ่งซิลิโคนตัวนี้จะมีความนุ่มค่อนข้างสูงมีความยืดหยุ่นมากนะฮะดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นผู้ชายหรือว่าใครที่แบบซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามเนาะดังนั้นเนี่ยจมูกเสริมไปแล้วอ่ะใช้ชีวิตตามปกติเลยนะครับเดินชนอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะที่เนี่ยอยู่ในการประกันหมดทุกอย่างเลยนะครับซิลิโคนก็เป็นซิลิโคนทางการแพทย์นะครับนะฮะซิลิโคน implant grade อยู่กับเราได้ตลอดชีวิตนะครับไม่เป็นสารก่อมะเร็งแล้วก็ไม่เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อโดยรอบด้วยนะครับพี่หมอใช้เทคนิคการวางซิลิโคนแนบกับเยื่อหุ้มกระดูกนะครับทำให้ซิลิโคนเนี่ยไม่เป็นขอบไม่เป็นแท่งแล้วก็ที่สำคัญนะฮะเห็นไหมฮะ นี่เทียบชัดอีกรอบนึงครับเผื่อใครมาดูไม่ทันเห็นไหมฮะ before after นะอันนี้ก่อนผ่าตัดนะครับหลังผ่าตัดจริงๆแล้วเนี่ยจมูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องโด่งเวอร์แต่เป็นจมูกที่โด่งรับกับใบหน้านะเหมือนที่พี่หมอพูดเสมอว่าจมูกคนเรามันไม่ต้องโด่งโป๊ะไปไหนนะแต่เป็นโด่งแบบพอดีแล้วก็รับกับใบหน้านั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตไปดูฝั่งขวาเล็กน้อยแล้วกันนะครับขออนุญาตนะฮะ เห็นไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยจมูกเดิมเนี่ยก็พอมีสันอยู่แล้วแต่ว่าเราปรับเปลี่ยนองศาให้ดูละมุนตามากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะฮะจะสังเกตว่าตรงปลายจมูกเนี่ยนะฮะตรงนี้เราเรียกว่ามุม nasolabial angle นะแล้วก็การที่เราวางซิลิโคนแนบเยื่อหุ้มกระดูกเนี่ยมันก็จะไม่เห็นขอบแล้วก็ไม่เป็นแท่งด้วยนะครับซึ่งจะทำให้เขาเรียกว่าบางคนเนี่ยต้องการความเป็นธรรมชาติสูงเนี่ยบอกได้เลยว่าที่เนี่ยก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนเดี๋ยวไปดูหน้าตรงสักเล็กน้อยครับหน้าตรงเดิมนะครับจมูกก็แลดูสั้นจริงๆแล้วจมูกไม่สั้นจมูกยาวแต่ว่ามันแลดูสั้นเพราะว่าฐานจมูกกว้างทีนี้เรามาดูกันนะว่าหลังจากที่เราแก้ปัญหาเรื่องฐานจมูกไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงไปชมนะฮะฐานจมูกเนี่ยดูเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทียบสักนิดนึงนะเดี๋ยวดูถือไว้สักนิดนึงนะครับ นี่ครับอันนี้ before นะแล้วก็ after ครับนี่ปัจจุบันนะ เห็นไหมครับจะสังเกตว่ามีมิติขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ฐานจมูกเนี่ยเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดแกนจมูกเวลาเรา test นะครับเราก็ test อย่างนี้นะเนี่ย test อย่างนี้นะฮะเวลาแสงไฟตกกระทบเนี่ยนะครับแกนจมูกอยู่ตรงกึ่งกลางไม่ได้เอียงซ้ายเอียงขวาก็ถือว่าตรงแล้วครับสมบูรณ์แบบ perfect แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยดูสวยมากแทบไม่เห็นแผลเป็นเลยนะครับแล้วก็ไม่เห็นแผลด้วยเพราะว่าเราซ่อนแผลจากด้านในหมดเลยนะครับนะฮะเป็นไงครับกลัวมากไหมครับคุณพีทวันนี้ กลัวใช่ไหมครับแล้วตอนนี้หายกลัวหรือยัง <laughs> จริงๆแล้วต้องบอกว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะผู้ชายอ่ะมักจะกลัวกว่าผู้หญิงอันนี้โดยส่วนตัวของพี่หมอดีมเองนะเพราะว่าตัวหมอดีมเองอ่ะก็จะเป็นคนขี้กลัวเหมือนกันกลัวเจ็บกลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะแบบทนกว่าเราเยอะเลยแต่ด้วยความที่สมมติถ้าเราเทียบกับการจัดฟันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ถือว่าพอๆกันไหมหรือว่าเจ็บน้อยกว่า
จัดฟันเจ็บกว่าครับ
นะเจ็บฟันจัดฟันเจ็บกว่านะครับในแง่เรื่องการฉีดยาชาด้วยเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะคุณหมอครับนะฮะเวลาหลังทำไปแล้วเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าไม่เจ็บนะอันนี้แค่รู้สึกตึงๆเฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่าหลังทำไปแล้วเนี่ยจะต้องเจ็บมากๆรู้สึกแบบเหมือนแบบถอนฟันอย่างนั้นไม่ใช่แต่ว่าวันนี้ครับเนี่ยด้วยการที่เราใช้เทคนิคการฉีดยาชาจุดเดียวนะครับยาชาจุดเดียวเนี่ยจะทำให้เสริมจมูกออกมาแล้วเนี่ยทรงจมูกเข้าทรงได้ง่ายนะครับแล้วก็ดูละมุนตามากๆนะครับแล้วก็ไม่เจ็บด้วยเพราะว่ายาชาของเราเนี่ยเป็นยาชาที่ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างนะครับแล้วก็เข็มเล็กมากๆเลยนะพอเข็มเล็กไปแล้วอ่ะพอตอนฉีดไปปุ๊บอ่ะมันแค่รู้สึกตึงๆเฉยๆแต่จะไม่รู้สึกแบบเจ็บทุรนทุรายนึกออกไหมฮะนะครับวันนี้ก็กลับไปบ้านนะครับสามารถนอนตะแคงได้ใส่แว่นได้ด้วยนะคุณหมอครับแล้วเคสแบบไหนที่สามารถจะเสริมจมูกด้วยเทคนิคแบบ close ได้บ้างสำหรับผู้ชายก็ส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องกระดูก hump สูงมากๆหรือไม่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างที่ผิดปกติเนี่ยก็สามารถเสริมแบบเทคนิคแผลเล็กของพี่หมอดิมได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเขาเรียกว่าเริ่มมีปัญหาเรื่องโครงสร้างเนี่ยก็อาจจะต้องเปลี่ยนเทคนิคนิดนึงแต่อย่างไรก็ตามครับก็สามารถเข้ามาปรึกษากับพี่หมอดิมได้นะฮะก็จะมีทีมแอดมินเนี่ยช่วยคำตอบเบื้องต้นนะครับแล้วก็นัดคิวเข้ามาปรึกษาได้เช่นกันนะครับที่นี่เราก็ถึงแม้เป็นคลินิกนะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยมาตรฐานบอกได้เลยว่าเหนือคลินิกอย่างแน่นอนนะครับเนาะติดตามคลินิกเรามานานไหมครับคุณพีทครับ
สักพัก
สักพักเพราะว่ามีเพื่อนใช่ไหมฮะเคยมาทำก่อน
ใช่ครับ
ทำได้กี่ปีแล้วครับเพื่อน
ประมาณเห็นเขาบอกว่า3-4 ปี
3-4 ปีนะครับแล้วก็เขาบอกว่าไงฮะเจ็บมากไหมฮะตอนนั้น
เจ็บเจ็บแค่ใช่ครับนิดเดียว
นิดเดียว แต่โดยทั่วไปแล้วแสดงว่าเราชอบทรงจมูกที่มันดูแบบไม่เวอร์มากใช่ไหมครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณพีทมากๆเลยนะฮะที่พี่หมอได้สัมภาษณ์ผ่านทางไลฟ์นี้นะครับหล่อมากๆเลยเนาะโอเคครับ